สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักเมื่อเช้าดูข่าวเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง ซ่อมที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ชนะ นะครับนะพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ชนะการเลือกตั้ง โดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรในถล่มทลายห่างกันเยอะ ตั้งหมื่นกว่าคะแนนนะครับแล้วก็ชนะที่สงขลาชนะประมาณ ห้าพัน คะแนนโดยประมาณเท่าที่ผมติดตามข่าวนะถ้าผิดต้องขอโทษด้วย ก็ยินดีนะครับกับ การเลือกตั้งที่ผ่านไปด้วยดีนะครับข้อแรกข้อที่สองนะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเกี่ยวกับ นะ พรรคการเมืองบางพรรค เป็นระดับผู้บริหารพรรคใช้คำพูดที่อาจจะทำให้การเลือกตั้งแพ้หรือไม่ เช่นใช้คำพูดในการหาเสียงว่า ต้องเลือกคนรวย ต้องเลือกคนที่มีชาติตระกูลพี่น้อง นะครับต้องเลือกคนที่มีตังค์ ถ้าเลือกผู้แทนที่ไม่มีตังค์นะนะ นะพี่น้องเอาไหมอืมนะ นะถ้ามีตังค์พี่น้องเดือดร้อนก็เป็นไงเอาตังค์จากผู้แทนไปใช้ก่อนใช่หรือไม่ดีไหมอืมนะครับ ไอ้คำพูดพวกนี้นะครับมันเป็นคำพูดที่ละเอียดอ่อนมาก นะครับอาจจะทำให้แพ้เลือกตั้งได้สาเหตุหนึ่ง นะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าการเลือกตั้งซ่อมของพลังประชารัฐ กับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่กำลังสู้กันที่เขตหลักสี่ นะ นะ ภรรยาของนายศิระเจนจาคะพลังประชารัฐก็ต้องระวังนะครับ นะครับต้องเวลาหาเสียงให้พูดถึงเรื่องผลงาน นะครับให้พูดถึงสิ่งที่สส จะต้องทำให้กับประชาชนต่อไป ไม่ต้องไปกันแนะกันแหนไม่ต้องไปอวดร่ำอวดรวยนะครับ นะผมกลัวว่าเมียศิระ จะแพ้เลือกตั้งเหมือนกับที่ชุมพรนะครับฝากไว้แค่นี้ครับจุกรู